เปียก นี่พ่อ ตอนตัวนี้ตัวนี้จะแบบเอาเอาแบบต้องเอาใจสุดที่อ่อน บ่ยอมครับต้องตื่นมาต้องนั้นพอมันนั้น ไอ้แม่ไทยนะ อืม
ข้าวจ้าว
หัวแกยังหยองอยู่ อันอันนี้นอนอยู่ต้องตื่นมากินนมอันนี้พิเศษหน่อย เห็นไหม ตื่นมาแล้วโวยวาย
มิวจิราภรณ์แม่นไผวะคือทรงนักร้อง
<laughs> เกิดนักร้อง
ติเออแม่ก็ว่ามันคือจั่งเคยได้ยินข้าวจ้าวปิดประตู
เจ้าปิดประตู มันเบิ่งลูกมันแม่แม่เบิ่งหน้ามันเบิ่งลูกมัน
ข้าวจ้าวปิดประตู
เอาปิดยังไงอ๋อ
นั่น
ดูทุกคนดู เด็กพิเศษเด็กพิเศษ โวยวายครับตื่นมาก็โวยวายเลย ตัวผู้วะเนี่ย ตื่นมาก็ โวยวายกินอย่างเดียว มีตัวเดียว ขนาดกินอิ่มตัวสุดท้ายเนี่ย ตื่นมายังกินอีก ลองเอาลองเอาออกนะครับดูเขาลองออกโวยวาย อยู่ไม่เป็นหาแล้ว
<laughs>
สั้นดิกดิกอยู่ว่าเป็นเอา นี่เอา หาแล้วหาเห็นไหม
โอ้
โดดได้เนี่ย
โอ้
ต้องกินนม คือตัวตัวพิเศษ กินกินเยอะที่สุดกว่าเพื่อนเลย มึงพอมัน
ข้าวสวยออกมา
คนอื่นเขากินแค่นั้นตัวเองกินหมดคนเดียวเลยขวดเดียวนะ นมไหล อิ่มยัง เด็กพิเศษเด็กพิเศษ อันนี้เด็กพิเศษ เรื่องกี่โผล่มาเนี่ย
บายเบิ่งท้องมันนำเด้อ
แน่นๆเลยเนี่ย
คันมันแน่นหลายให้มันเซาจักอิ่มเดะน้อยน้อย
บอกมันว่าเด็กพิเศษ
น้อยน้อยบ่จักอิ่มเดะ
อิ่มได้แล้ว อิ่มไหมเนี่ย พอแล้ว พอแล้ว ขวดเดียวกินก่อนมึงไงขี่โผมันเต็มมือเลยนะ
มื้อเช้าก็กินหลายกว่าหมู่
กินไรงูตัวนี้ เมื่อกี้หลับนะครับผมสะกิดนิดเดียวปุ๊บตื่นมาดูดเลยไม่เอา มึงพอกัน เก้า เก้ากินไหมกินนมไหมกินนมไหมอ่ะกินนมไหมเอา นี่พ่อเป็นไงกับลูก พอมัน อ๋อดูดนิ้วแล้วปะเนี่ย
ต้าไปปิดประตู เปิดแอร์เร็วๆ
อืม เด็กพิเศษ อย่าลืมมาฉีดวัคซีนนะแม่ หอดครบมือ
จักมื้อหนิ
เออประมาณอาทิตย์ป่าวะเดี๋ยวเดี๋ยวทำ พอแล้วลูก
ลืมแล้วเที่ยวก่อน
ดูดมาเศร้าเลย
จักมื้อน้อ
เนี่ยบางทีโผมันปรุง
สี่สิบห้ามื้อบ่ฮึ
ขี้โผนไหม
พอแล้ววะแม่ว่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้วมันกินไรแล้ว
พอแล้วมันสิแน่นท้อง
บักนี้แม่
อุ้ย พูดน่ะ
พูดอะไรมึงอ่ะ
หมดขวดเลย
ผู้เดียวเบิดขวด
ต้องคิดพิเศษแล้วกับนุ้ยอ่ะ
อืมอันนี้หมาหมาของอ่าพ่อข้าวต้มนะครับ อันนี้คือเขาเขาเอาไปเลี้ยงต่อต้องคิดพิเศษเลยนะกินเยอะกว่าเพื่อนนะ กินเยอะกว่าเพื่อนแล้วก็ตื่นมากินกว่าเพื่อน เบื้องหน้ามันมันอิ่มนะ อืดบุเด้อืดแล้ว อิ่มยัง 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 ลองลองปล่อยนะครับลองปล่อยลองปล่อยนอนได้ไหมเนี่ย อ่าไปว่าไว้แล้ว
ไปบ่ไหวแล้ว
ลองปล่อยเอาทำไง ทำไงครับพร้อม
เฮ็ดจั่งใดน้อนี่เนาะสิย่างไหวเนาะ
เอายังไงเอาเอาไปยังไงอิ่มแล้วทำไง ทำไง ยังไงไหวไหม อิ่มแล้วทำไง เอาจะเดินไหมครับอ่าเรามาลุ้นด้วยกันว่าน้องจะเดินไหมครับ <laughs> เอา เอา บ่ไหวละแบง ไหวไหม เอาไหวไหม ไม่ไหวแล้ว <laughs> มันกินหนักแล้ว เอานอนไม่ต้องมามองหน้านอนเลย ไม่ไหวแล้วหลับแล้วทีนี้คุณคนครับขี้เศร้าเอาแล้วแน่นท้องอยู่ไม่ได้ครับกินกินหลายโพด กินขวดนึงจนเบิ่งขี้โพปุ้งลุงเลย เอาแล้วอยู่ว่าอยู่ว่าเปลี่ยนแล้ววะเนี่ยอยู่บ่ได้แล้วนักพุ่งจากของ เอาเอา เอา ตอนนี้กำลังแบบว่าเตรียมนอนตัวเองครับ คืออยู่ไม่ได้แล้วอันนี้นอนแล้ว คือไม่ไหวแล้วลุกไม่ขึ้นคลานไม่ออกเพราะว่ากินเยอะไป นั่นอ้วกเลยแม่ มันหักเลยกินหลายโพดเห็นปะ เช็ดเอาทิชชู่มา โอ้ย นี่ละ ผักนามึน
โอ้ ย
เอายายจัดการ
กินบ่รู้จักมันยากมันยั่ง
<laughs> มันกินอิ่มหลายมันอยู่บ่ได้เนาะบักขี้โพเอ้ย
แม่งแม่ง ลูกหลาน
มันก็จะได้รูปตัว เอา กินหลายโพดต้องได้ซอยบ่เนี่ยเอารูปหลัง อ้วกออกมา ที่หลังจะกินหลายมั้งนี่ หืม คนอื่นนอนเจ้าของบ่นอนเจ้าของลงมากินหืม หน้ามึน